สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอเด้อค่ะ สบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ออกมานั่งพากย์เสียงอยู่ข้างนอกพี่น้อง เสียงลมก็สิแรงเติบเนาะจ้ะเนาะ ข้างบ้านน่ะมาส่องเบิ่งข้อยว่า <laughs> ข้อยมานั่งเว้าอิหยังอยู่ข้างนอกจั่งซี้นะ มันคือบ่นั่งเว้าอยู่ข้างใน ก็สิคงประมาณนั้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าข้างนอกมันหนาวเนาะ มันแค่ 3-4 องศาหนึ่งนะพี่น้อง สาเหตุที่บ่นั่งเว้าข้างในพี่น้อง ผัวนอนอยู่ข้างบน เพราะว่าถ้าเว้ามันต้องเว้าเสียงดังๆ อะพี่น้อง คลิปมันจั่งสิชัดแม่นบ่ <laughs> ข้อยก็เลยต้องมานั่งเว้าอยู่ข้างนอกพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาแชร์เรื่องลูกสู่ฟังจ้ะพี่น้อง สำหรับลูกข้อยนะพี่น้อง ลูกคนอื่นข้อยบ่ฮู้เนาะ ข้อยสิแชร์ลูกข้อยสู่ฟังเด้อพี่น้อง ลูกข้อยมันอายุห่างกัน 3 ปีพี่น้อง ห่างกัน 3 ขวบเนาะ แอรอนมันจะอยู่อนุบาล เจเดนมันจะอยู่ ป.3 จั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยว่าทุกๆ กิจกรรมน่ะพี่น้อง ครูเขาสิแยกจัดเด้พี่น้อง เขาสิบ่จัดรวมกัน เด็กเล็กกับเด็กโตเนาะ อันนี้ข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังคือแยกหั้นนะพี่น้อง อาจจะเพราะว่าการดูแลมันจั่งสิทั่วถึงหรือเปล่า หรือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ คือจั่งกิจกรรมกีฬาอยู่โรงเรียนจั่งซี้เนาะพี่น้อง ลูกข้อยน่ะ แอรอนน่ะ คนน้อยน่ะ ลาวสิจัดประมาณ 9 โมงเช้าแม่นบ่ ฮอด 11 โมงเช้าพี่น้อง กีฬาเนาะ หลังจากนั้นก็เป็นคิวของเด็กโต เด็กโตจะประมาณบ่าย 2 ไปพี่น้อง <laughs> ก็คือว่าข้อยต้องไปโรงเรียนสองรอบน่ะพี่น้อง คิดเบิ่งว่าลูกเราห่างกัน 3 ขวบไง มันก็เลยต้องไปแบบทุกๆ กิจกรรม ครูเขาจะแยกแนวนี่นะพี่น้อง ข้อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เพราะว่าบ้านเราน่ะมันจะจัดรวมกันเลยเนาะ เด็กโตกับเด็กเล็กจั่งซี้นะ เด็กอนุบาล ป.1 ป.2 จั่งซี้ มันจะในกลุ่มเดียวกัน ถ้า ป.3 ป.4 ป.5 จั่งซี้ มันจะอยู่กลุ่มเดียวกันจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีลูกห่างกัน 2 ขวบก็โชคดีจ้ะ มันจะได้อยู่กลุ่มเดียวกันเนาะ พ่อแม่บ่ต้องไปโรงเรียนหลายรอบคือข้อย <laughs> ลูกข้อยน่ะมัน 3 ขวบ มันก็เลยต้องไปสองรอบนะพี่น้อง เพราะว่าถ้าสิไปเฉพาะของอ้ายจั่งซี้ก็ น้องก็สิแนมหาพ่อหาแม่จั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยก็เลยว่า โอ๊ย สมพอแล้วคนที่เขามีลูกหลายคนห่างกันน่ะ เขาบ่ไปโรงเรียน เพราะว่า <laughs> มันเสียเวลานะพี่น้อง เบิดมื้อต้องไปโรงเรียนจั่งซี้นะเนาะ เพราะว่าครูเขาแยกเด็กโตกับเด็กเล็กออกจากกันจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าคนที่เพิ่นมีลูกแค่คนเดียวหรือ 2 ขวบจั่งซี้ เพิ่นอาจจะบ่ฮู้เนาะ หรือฮู้ข้อยก็บ่ฮู้จักนะพี่น้อง แต่ว่าข้อยมาเจอข้อยนี่ล่ะ ที่ว่าลูกข้อยมันห่างกัน 3 ขวบ มันก็เลยจับแยกทุกกิจกรรมเลยพี่น้อง <laughs> ข้อยต้องไปโรงเรียนสองรอบทุกครั้งอะพี่น้อง นั่นแหละ แล้วก็คอนเสิร์ตคือกันเด้พี่น้อง คอนเสิร์ตอยู่โรงเรียนที่ครูเขาจัดน่ะเนาะ จัดคนละเดือนอีกเด้พี่น้อง บ่ได้จัดรวมกันเด้ บ้านเราเนาะเล่นกิจกรรมก็คือรวมกันเบิดทั้งโรงเรียนเลยเนาะ แต่อันนี้บ่แม่นเด้อพี่น้อง เดือนนี้จะเป็นเด็กเล็ก เดือนหน้าจะเป็นเด็กโตไปจั่งซั้น เขาจัดแบบบ่รวมกันน่ะนะพี่น้อง นั่นแหละ อยู่อเมริกาเนาะ มันสิเป็นลักษณะจั่งซี้พี่น้อง เขาจะจัดแยกกันนะ ถ้าลูกเราห่างกัน3ขวบจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าห่างกัน3ขวบก็โชคดีมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ โรงเรียนอยู่นี่มันจะอนุบาลฮอดป.5เองเด้พี่น้อง บ้านเราจะป.1ฮอดป.6เนาะ อนุบาลฮอดป.6อยู่นี่ฮอดป.5เนาะ ก็เลยอยากเอามาแชร์สู่ฟังจ้ะพี่น้องว่า โรงเรียนอยู่นี่มันแยกเด็กโตกับเด็กเล็กออกจากกันน่ะนะ บ่รู้คือกันเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ถามครูนะ แล้วก็มีที่จัดรวมกันก็สิเป็นแต่ฮาโลวีนเนาะ เพราะว่าฮาโลวีนแบบว่าจัดมื้อเดียวเนาะ แล้วก็พ่อแม่พาไปเนาะ ไปเอาขนมจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ข้อยก็เลยว่าเออมันแปลกดีว่าเอามาแชร์ให้คนที่ว่าเพิ่นบ่รู้นะ แต่คนที่เพิ่นมีลูกคนเดียวเพิ่นอาจจะบ่รู้เนาะ <laughs> บ่ต้องไปหลายรอบคือข้อยจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยนี่ทุกๆกิจกรรมของลูกนี่ต้องไป2รอบพี่น้อง เบิดมื้อไปแต่โรงเรียนแหละจ้ะพี่น้อง <laughs> คลิปลูกก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ถ่ายเก็บไว้ทุกอย่างเนาะ แต่ว่าบ่ได้เอามาลงคลิปวิดีโอพี่น้อง เพราะว่าถ้าลงคลิปเด็กน้อยน่ะเนาะ ก็คือว่าล่ะมันปิดคอมเมนต์จ้ะพี่น้อง บางคนมันก็อยากเปิด อยากคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เอาหนังสือมาคืนจ้ะพี่น้อง หนังสืออ่านแล้วเนาะ ก็เอามาคืนนะ ยืมจากห้องสมุดนี่ล่ะจ้ะ ทุกๆวันศุกร์จะเอามาคืนเนาะจ้ะเนาะ ก็เอามาหยอดตรงช่องนี่ล่ะจ้ะ ช่องที่เขาให้หยอดรีเทิร์นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ยืมไปใหม่แบบนี้ทุกอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ ทุกๆวันศุกร์จะเอาหนังสือมาคืน แล้วก็ยืมมาอ่านให้ลูกฟังใหม่เนาะ พ่อเพิ่นจะอ่านให้ลูกฟังนะจ้ะพี่น้อง ทุกๆคืนเนาะ อ่านคืนละเล่มจั่งซี้นะ แล้วก็เวลาเลือกนี่ก็ให้เพิ่นไปเลือกกันเองเด้ บ่ได้เลือกให้เพิ่นเด้ หนังสือน่ะเนาะ พ่อสามีนี่แบบว่า อันใดเสริมทักษะพัฒนาการลูกนี่จัดเบิดพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นของเล่นของอิหยังก็ช่างที่ว่าส่งเสริมพัฒนาการลูกให้เขามีความรู้เนาะ ผัวข้อยซื้อทุกอย่างเด้พี่น้อง ซื้อให้เบิดเดะ เรื่องราคาน่ะบ่เคยแบบว่าแพงเดะ ถ้าว่าซื้อให้ลูกนะ ซื้อให้ลูกให้เมียน่ะบ่เคยแพง แต่ว่าของเจ้าของนี่แพง <laughs> ของเจ้าของบ่ค่อยซื้อดอก แต่ถ้าลูกกับเมียนี่ ถ้าว่าอยากได้หยังนี่ได้เบิดพี่น้อง ผัวข้อยนะ ของเจ้าของน่ะบ่ค่อยซื้อหยังเดะ เสื้อผ้าก็ใส่แต่ตัวเก่าๆ ใส่มาเป็น10ปี20ปีก็ใส่แต่ตัวเก่าๆนั่นล่ะ ถ้าของลูกของเมียนี่ซื้อบ่อั้น ผัวข้อยน่ะพี่น้อง อันผัวพวกเจ้าเป็นแบบนี้บ่ สปอยล์ลูกสุดๆเลยผัวข้อยนี่เนาะ พวกแท็บเล็ตจั่งซี้ก็มีให้ลูกเบิ่งอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ให้เบิ่งทั้งวันเดะ ให้เบิ่งแค่มื้อละ 5 ชั่วโมง กำหนดเวลาให้เลย ถ้าเบิ่งจบก็คือจบเลย 5 ชั่วโมง บ่มีอีกแล้ว แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามื้อนี้บ่ได้เบิ่งแม่นบ่ ถึง 2 ทุ่มปุ๊บ มันสิล็อกทันทีเลย ข้อยตั้งระบบไว้เลยว่า 2 ทุ่มนี่คือบ่ให้เบิ่ง บ่ให้เห็นหยังแล้ว เพราะว่าอยากให้ลาวมีเวลาเล่นก่อนนอนนะพี่น้อง บ่อยากให้ลาวโฟกัสในแท็บเล็ตเกินไป เพราะว่าแท็บเล็ตมันเฮ็ดให้เด็กน้อยสมาธิสั้น เฮ็ดให้เด็กน้อยแบบว่าบ่โฟกัสนะพี่น้อง ก็ให้เล่นอยู่เนาะ แต่ว่าบ่ได้ให้เล่นแบบว่าเบิดมื้อนะพี่น้อง อันมีเวลาให้เขาอะนะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย